กิจกรรมเสริมประสบการณ์
ตาหูจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูกสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูแอร์นะคะวันนี้ครูแอร์สอนเรื่องหน่วยสัมผัสกายทั้ง ห้า เด็กๆรู้เปล่าว่าสัมผัสกายทั้งห้ามีอะไรมั่งคะอันนี้มีอะไรคะเด็กๆอ่าตาเด็กๆมีไว้ทำไมคะ อ่าตามีไว้ดูอันนี้อะไรคะเด็กๆหู มีไว้ทำไมคะมีไว้ฟัง อันนี้อะไรคะเด็กๆจมูกอยู่กลางเอาไว้สำหรับ เก่งมากมือเรามีกี่มือคะสองมือเอาไว้ทำไมเด็กๆอ่าไว้จับสิ่งของอันนี้ล่ะคะอะไรเนี่ย ปากเอาไว้ทำไมคะ ไว้ กินอาหารใช่ไหมคะแล้วลิ้นมีหน้าที่อะไรลูก อ่า ลิ้นมีหน้าที่ไว้ชิมรสอ่าเก่งมากเด็กๆตบมือให้หน่อย ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆมาต่อเติมภาพใบหน้าของเพื่อนๆนะคะใครเติมได้ยกมือขึ้นแน่ เดี๋ยวออกมาทีละคนนะคะเด็กๆ ต้นน้ำครับอันนี้อะไรคะ
มือ
มือไหนอยู่ตรงไหนคะมือแล้วของต้นน้ำอยู่ไหนมือต้นน้ำอยู่ไหนคะอ่านี่คืออะไรคะ
มือ
มืออ่ะเดี๋ยวนะต้นน้ำตอบครูสิอันนี้อะไรคะ
ปาก
ปากอยู่ไหนคะปากอยู่ไหนปากต้นน้ำอยู่ไหน อ่า เก่งมากอันนี้อะไรเนี่ยต้นน้ำ
จมูก
อะไรคะ
จมูก
จมูกจมูกต้นน้ำอยู่ตรงไหนโอ้ยเก่งมากเลยอันนี้อะไรคะอะไรคะหูหูหนูอยู่ไหนหูอ่ะหูหนูอยู่ไหนอ่า
หู
เก่งมากอันนี้อะไรคะ
ตา
ตาไหนตาหนูอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่า เก่งมากตบมือให้หน่อย
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
กิจกรรมสร้างสรรค์